สวัสดีครับผมฮานาซุมิชื่อเล่นฮานะชื่อไทยสมยศนะครับ
ทุกคนอ่านหรือยังคะ
วันนี้วันที่9เมษายนปี2021นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไรวันที่9เมษายนปี2021ก็คือวันที่ Attack on Titan จบอาจจะทุกคนรู้จัก Attack on Titan แล้วใช่ไหมครับเรื่อง Titan เริ่มตั้งแต่ปี2009นะครับแล้วใช้เวลา11ปี7เดือนแล้ววันนี้ จบนะครับรู้สึกแปลกๆนะดีใจหรือเปล่าเศร้าหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณนักเขียนของ Attack on Titan คุณอิซายามะที่ทำให้เราสนุกตื่นเต้นด้วยจากหัวใจนะครับแล้วเมื่อกี้ผมอ่านคำที่สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อวันนี้ผมจะพูดความคิดเห็นของผมนะครับผมจวนจะพยายามไม่สปอยนะครับแต่อาจจะมีสปอยนิดเดียวนะถ้าคุณจะไม่อยากสปอยก็ไม่ต้องดูนะครับไม่ต้องดูคลิปนี้นะครับปิดคลิปนี้ได้นะครับให้เวลา10วินาทีนะครับ10 9 9 8 7 6 5 4 3 2 1เรื่องสุดท้ายคันที่สุดท้ายก็คือคันที่139นะครับแล้วเดือนที่แล้วผมอ่านคันที่138รู้สึกว่า โอ้ยคณะจะจบได้หรือเปล่ายังมีปริศนาเยอะคณะจบได้ยังไงวะโอ้ยเป็นบัตรเอ็นใช่ไหมนะฮะแล้วอ่านเรื่องสุดท้ายเรื่องที่139แล้วโอ้โห ปรบมือให้นะครับ คุณอิซายามะนะครับ รู้สึกว่าโอเคนะมีความยุ่งเหยิงมีความเศร้ามีความเหงามีอะไรเยอะๆนะฮะที่จริงตอนปี2009ตอนเริ่มเรื่อง Attack on Titan นะครับผมไม่อ่าน Attack on Titan เลยเพราะผมไม่ค่อยชอบสไตล์ภาพนะครับก็เลยไม่อ่านเลยแต่ปี2010เรื่อง Attack on Titan ฮิตมากๆเลยก็ผมลองอ่านนะครับลองอ่าน Attack on Titan แล้วโอ้โหชอบมากๆเลยนะเพราะเนื้อเรื่องดีมากๆเลยมีปริศนาเยอะแล้วเวลาแก้ปริศนารู้สึกว่าตกใจพอใจด้วยเอ๊ะเป็นแบบนี้เหรอเอ๊ะ คนนี้ตายเหรอเอ๊ะคนนี้ก็จะเป็นไททันเหรอเอ๊ะ มีอะไรเอ๊ะเยอะผมก็เลยอ่าน Attack on Titan แล้วผมชื่นชอบ Attack on Titan แล้วนะครับแล้วประมาณ11ปีผ่านไปแล้วรวมจบวันนี้นะครับสำหรับมังงะสำหรับอนิเมะสำหรับการ์ตูนเรื่องสไตล์ก็คือสำคัญมากๆใช่ไหมครับอย่างเช่นการ์ตูนเอวานเกลิออนเราดูครั้งสุดท้ายแล้วถูกใจมากนะว่า เราดูอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจเลยแต่เรื่องไททันนะครับเรื่องล่าสุดเรื่องสุดท้ายของ Attack on Titan ผมคิดว่าโอเคนะครับเข้าใจได้สนุกสาวด้วยก็ผมพอใจนะครับแล้วสุดท้ายขอขอบคุณคุณอิซายามะอีกรอบนะครับขอบคุณที่ทำให้เรามีเวลาสนุกสนุกนะครับเรื่องไททันจบแล้วแต่เราน่าตื่นเต้นว่านักเขียนคุณอิซายามะเขาจะสร้างเรื่องใหม่เป็นแบบไหนนะครับโอเคทุกคนกันนี้ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมมีเพจ Facebook Instagram Twitter TikTok ด้วยช่วยกดติดตามนะครับต้องกดติดตามนะครับขอบคุณที่กันมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับอยากกินขนมโมจินครสวรรค์